เอาแล้วพออยู่ก็พอนะครับรัดแค่พออยู่นะครับ
มัน สายมัน
เพราะยังไงก็ไม่เจ็บอยู่แล้วนะฮะ โอ้ที่นอนสปริงนะครับแต่ยกไม่เป็นไรผมซื้อใหม่ พร้อมวิธีการเล่นมือจากแน่นนั่งตรงๆขานะครับขาหนีบไว้เลยนะครับอันนี้เป็นรอบ sample นะครับ sample ของสุภาพบุรุษนะครับ กระโดดครับครับ ไปแล้ว เอาละ เริ่ม พี่วิดามาถูกต้องครับพี่ไปแล้วครับไป หมุนกลับครับย้อนสอนหนึ่งรอบ โอ้จะคิวนะจะคิวนะ ยังไม่หมดรอบ มานั่งทำใจหรอก รอบที่เหลือนั่งทำใจรอได้เลยครับ ท่านต่อไปเช่นครับ นั่งทำใจรออีก5 รอบนะครับอีก5 รอบ
เกิน70 โลอ่ะห้ามนั่งเขาบอกอ่ะ
โอเคพอนะครับนี่ก็ sample หนึ่งวันสองรอบเริ่ม นะครับกระโดดนะครับครับครับ โอเคง่ายดีครับง่ายดีครับ ลองหมุนดูนะครับ นะครับครับครับ โอ้ไหว โอ้ไม่ไหวล้มตัวเลยครับล้มตัวได้ไม่มีปัญหาครับอันนี้เป็นรอบ sample อยู่นะครับนะฮะขอบคุณรอบนี้ก็อีก5 รอบเหมือนกันนะครับ นะฮะอีก5 รอบเหมือนกันนะฮะ มีอีกไหมครับ เอาเลยครับ ขาซ้ายขาขวาโยกไปสองที